สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพบ
วันนี้มาพบกับน้องเต้นะคะ
กับเซลล์มะเหมี่ยวสาขาศรีนครินทร์นะคะ
วันนี้นะคะเราอยู่ที่ 99 รถบ้านสวิตสาขาศรีนครินทร์นะวันนี้มาแจกโป่รโมชั่นเด็ดใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้แป๊บหนึ่งเนาะตอนนี้ก็พบกันแบบว่ายามเย็นยามค่ำคืนแต่สปอตไลท์จะแรงไปนิดนึงนะคะ
ใช ถูกค่ะน้องเต้ <laughs>
หวังว่าวันนี้จะไม่โดนไล่ออกจากไลฟ์สด
ไม่โดนไล่ออกจากการรายการแน่ อ้าววันนี้มันมกรากุมภากันเนี่ย
ได้เลย
วันนี้นะคะเราจะมาพบกับโปรผ่อนอีกทีนะคะสิงหาคมนะคะลูกค้าค่ะใช่
ใช่หรือเปล่า ไม่ได้ผ่อนเดือนหน้าเหรอ
ไม่ผ่อนอันนี้เราให้โปรสิงหาคมเลยค่ะถ้าลูกค้าท่านใดสนใจมาที่นี่เลยนะคะสาขาศรีนครินทร์ของเรามีทั้งหมด4สาขานะคะลูกค้าขาน้องเต้
เมื่อกี้ดอกหญ้าปลิวเข้าคอ
ไป <laughs> เกือบดีไม่ลงคอน้องเต้
เมื่อกี้อะไรนะสีสาขาอะไร
ใช่อ๋อมีพี่บอกลูกค้าว่ามีทั้งหมด4สาขาแล้วก็โปรโมชั่นผ่อนที่สิงหาคมบอก
อ๋อ ใช่แล้วโปรโมชั่นผ่อนอีกที
แจกโปร สิงหา
สิงหาเลยนะคะฉันก็บอกว่าแค่9
ถูก
บาทเท่านั้นเนาะใครอยากดูรถคันไหนคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะอย่างเช่นสีแดงคันนี้ดู โคตรสวยเลยเป็น Toyota Revo หน้า
สวยมาก
Rocco แปลงหน้าใหม่ไฟหน้าโปรเจคเตอร์มี daylight ด้วยที่สำคัญใส่รองเท้าให้ชุดหนึ่งเป็นแม็กเวล
โอ้โหอันนี้แม็กสีทองด้วยน้องเต้
แม็กเวลขอบทองใช่ขอบ 18 แม็กใหม่ยางใหม่
เวลขอบทองสุดยอดสุดจริงคันนี้
แล้วนี่เห็นไหมเห็นล้นๆใช่ไหมเดี๋ยวจัดฝาคาร์บอนให้จัด wrap ประตู wrap cab ให้เลยแล้วก็ราคาคันนี้ไม่ได้แพงอย่างที่คิดแน่นอน9 บาทออกรถได้เลยพี่ผ่อนแบบว่าอีกทีนึงก็สิงหาเลยอะถูกค่างวดประมาณเท่าไหร่นะ
45
459,000
โอ้โห
ค่างวดก็ประมาณ
9,000 กว่าบาท
8-9 พัน
9,000 กว่าบาท
ใช่แล้วปีแรกทำ 0% ให้ด้วยใช่ไหมเหลือผ่อน 7,000 ถูกเนาะทำ
ถูก
0% ให้ด้วยเหลือผ่อน 7,000 แล้วรับรถไปตั้งแต่วันนี้ไม่ต้องผ่อนสักบาทถึงสิงหาค่างวดมาเท่าไหร่ เฮียซื้อจ่ายให้
ถูกค่ะเอารถออกไปใช้ก่อนแล้วจ่ายทีเดือนสิงหาค่ะ
ใช่แล้วนะคะหรือว่าจะเป็นรถคันนี้
ลูกค้า
อันนี้
สีน้ำเงินสีน้ำเงิน
หลุดจอง พลาดมากใครไม่ได้ไปนะอยากบอกว่าเสียดายมาก
พลาดมาก
ใช่รถคันนี้นะคะเป็น All New สีน้ำเงินแก้วยังไม่ได้ wrap Kevlar ประตูให้กระโปรงให้เดี๋ยวน้องเต้จัดให้ใส่ TE 37ให้1ชุด แม็กใหม่ยางใหม่แน่นอนใส่ให้เลยแล้วจองในไลฟ์สดนี้น้องเต้ให้เบาะ Recaro คู่หนึ่ง เนาะให้เลยไหม
ให้เลยให้เลยให้เลย
คู่หนึ่ง ใช่แล้วถ้าไม่ชอบแม็กนี้นะสามารถเลือกได้ สามารถเลือกได้เป็นแม็กเวลก็ได้เป็น TE 37เป็น RPS 1เป็น CE 28 ก็ได้
กูว่าแต่มองหน้ามึง
หรือว่าจะเป็น FD ตอนนี้นะคะเห็นจับจองมาหลายคนแล้วแล้วก็ปล่อยไปหลายคันแล้วด้วยสีขาวเพิ่งปล่อยไปแล้วก็
ใช่ค่ะน้องเต้
สีขาวปล่อยไปเมื่อเช้าตอนนี้เหลือคันเดียว Civic FD นางฟ้าเครื่อง 1.8 ตัว E คันนี้รุ่นปี 2008 เป็นไฟท้ายแปดเหลี่ยม มีดิฟฟี่
เซลฟี่ซิฟี่ซิฟี่ดิฟฟี่
มึงจะ เดี๋ยว มึงจะกระซิบทำไมเนี่ย ใส่ไมค์อยู่
ใช่ อันนี้นะคะ เป็นไฟท้ายแปดเหลี่ยมแล้วปี 2008 349,000 บาทไม่ขายเต้ลดให้เลย
9,000 บาท ลดอีกเหรอน้องเต้โอ้โห
ใช่ เหลือ 329,000 บาทพี่ คันนี้ผ่อน
รถแหลกแจกกระจายเลยลูกค้าค่ะ
6,000
ใช่ผ่อน 6,000อีก
ผ่อน 6,000 ตลอดสัญญาด้วย แล้วรับรถไปตั้งแต่วันนี้ไม่ต้องผ่อนถึงสิงหาคม โปรโมชั่นออกรถ 9 บาท ได้ประกันเครื่องและเกียร์ 1 ปีเต็ม ได้บัตรช่วยเหลือฉุกเฉินอีก 1 ปีเต็ม จะส่งรถฟรีทั่วประเทศด้วยนะลืมบอก หรือจะเป็นคันนี้ อ้าว
อ้าว
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรน้องเต้
รถคันนี้นะคะ เป็นอันติสเครื่อง 1.6 เป็นตัว E เป็น CNG แท้จากโรงงาน เกียร์ออโต้
ปี 13
ใช่ ปี 13 349,000 บาท พี่เมียรถมา
349,000 บาทพี่ลดให้อีก20,000น้องเต้
จัดไปเหลือ 329,000 บาท รถคันนี้ใช้เงินออกรถแค่ 9 บาท ผ่อน 6,000 เงินเดือน 15,000 ซื้อคนเดียวได้ไม่ต้องมีคนค้ำซื้อคนเดียวได้ไม่ต้องมีคนค้ำออกรถได้ทุกอาชีพด้วย
ถูกค่ะน้องเต้
พ่อค้าแม่ค้าหรือว่า พนักงานโรงงาน
ถูกค่ะ
อะไรอ่ะ ข้าราชการเกษตรกร
ถูก
ออกได้หมดเลยรับเหมาก่อสร้างมีใบสัญญาจ้างงานออกได้
ออกได้หมด
มาดู MG ZS คันนี้เป็นตัวท็อป
ตัวนี้เป็นตัวที่ขายดีมากพี่ขายไป2 คันละดำกับขาว
นี่
โฆษณาหน่อยดำกับขาวใช่
ใช่ ดำกับขาวตอนนี้เหลือสีแดง ตัวนี้มีสลูปเป็นตัวท็อประบบสั่งงานด้วยเสียงภาษาไทย
ใช่
สั่งให้เปิดแอร์ สั่งให้เปิดวิทยุ สั่งให้เปิดสลูปสั่งให้เปิดเพลง
ระบบสั่งด้วยเสียง
ใช่ แล้วก็มี eco mode โหมดประหยัดน้ำมันด้วย นี่ ไม่ได้
ไม่ได้ วันนั้นพี่พาลูกค้ามาลองลูกค้าบอกว่า
รถคันนี้
MG เปิดประทุนมันไม่เปิดนะต้องบอกว่า MG เปิดสลูปมันถึงจะเปิด
อ๋อ
มันไม่ใช่ประทุนไง
นี่เล่นมุกเหรอ
อ่ะคันนี้นะคะเป็นเครื่อง
เอ้ยอันนี้เรื่องจริง
1.5 เป็นตัว ZS ปี 2019 พี่ปีใหม่มากแล้วก็ใหม่น้อยมาก 559,000 บาทให้พี่เหมียวลด
พี่เหมียวลดให้อีก20,000น้องเต้
เหลือ 539,000 บาท ใช้เงินออกรถแค่ 9 บาท พี่จะบอกว่าไปป้ายแดงอ่ะ
539,000 บาท
ใช่ โดนดาวอย่างน้อยเป็นแสนแน่นอน 15-20% ถึง 30% เป็นแสนอย่างต่ำ
ระวังร่วง
แต่มาที่ 99 รถบ้านสวิตใช้เงินออกรถแค่ 9 บาทจบเลย แล้วยังได้ช่วยค่างวดถึงสิงหาคมด้วย ไม่ต้องผ่อนสักบาทถึงสิงหาคมเลย ปีทั้งปีไม่มีดอกเบี้ยด้วย คันนี้ผ่อนประมาณหมื่นต้นๆ เดี๋ยว 0% ทำให้เหลือผ่อน 8,000 ด้วย ปีแรกนะพี่ผ่อน 8,000 มาเอาไปเลย MG ZS คันนี้
มาน้องเต้
ตอนนี้มันออกรุ่นใหม่มาแล้วนะ
เรามาดูคันนี้ดีกว่าวัยรุ่นชอบวัยรุ่นชอบ
คันนี้กำลังสวยเลย แจ๊ส GK วัยรุ่นชอบใสๆเลย คันนี้เป็นแจ๊ส GK สีเทาดำ ราคาเท่าไหร่ครับ
459น้องเต้
459,000 บาท เอาแต่เราให้ 20,000
ลด20,000พี่เหมียว ลดให้10,000ละกันนะ
อ่ะ เป็นรถ 30,000 เหลือ
29,000 บาท
429,000 บาท ได้แม็กชุดหนึ่งแม็ก TE 37ได้แม็กชุดหนึ่งถ้าไม่ชอบเดี๋ยวใส่เวลให้
ใช่หล่อเลยคันนี้
เดี๋ยวใส่ RPS 1 ให้ คันนี้ผ่อนประมาณ 8,000 บาท 8,000 มี 0% 12 งวดเหลือผ่อน 6,000 ด้วยปีแรก มาเอาไปเลยพี่แจ๊สตอนนี้เหลือ 2 สี สีเทาดำกับสีขาว แจ๊สขายดีมาก แล้วก็ MG3 ใครชอบ
MG3
MG3 เหลือคันเดียว มา 2-3 คันเหลือคันเดียว
ขายดีมาก
คันนี้เปิดสลูปได้ด้วยเป็นตัวท็อปด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ราคาเท่าไหร่ครับ ดูราคาแป๊บนึง
419 ว้าว
คันนี้ราคา 419,000 บาทไม่ขายเหมือนเดิมเลยขาย 399,000 บาทปี 2018
โอ้น้องเต้ภายในหรูมากเลยนะเนี่ย
ผ่อนประมาณ 8,000 ปีแรกผ่อน 6,000 ด้วย มาเอาปีแรกผ่อน 6,000 0% ไม่มีดอกเบี้ยเลยทั้งปี
อืม
MG3 สวยมากนะใครชอบอ่ะ สวยนะ
ใช่ใช่
สวยมากแล้วก็
มันเรียกสี two-tone
อันนี้อะไร Brio
Brio Honda Brio
ใครหารถอีโคคาร์ประหยัดน้ำมันเหมาะสำหรับวิ่งในเมืองผ่อนเบาๆผ่อนถูกๆรถเก๋งผ่อนถูกๆคันนี้เริ่มต้นผ่อน
อืม สี่ เริ่มต้นผ่อน
อ่ะ 6,000 ปีแรกมา
เออ
ปีนี้ให้ 6,000 ปีแรกเลยสำหรับ Brio คันนี้ 1.2 Eco Car 399,000 บาทไม่ขายด้วยให้พี่เหมียวลด
ใช่ค่ะ พี่เหมียวรถอีก20,000น้องเต้
เหลือ 379,000 บาทใช้เงินออกรถแค่9
เออ
บาทจบเลยพี่ประกันเครื่องและเกียร์ไม่ต้องห่วงมีให้1
ถูกค่ะ
ปีเต็มให้บัตรช่วยเหลือฉุกเฉินอีก 1 ปี
1 ปี
มาดูรถประหยัดน้ำมันโคตรบอกเลยว่าโคตรสุดโคตรประหยัด
โคตรสุดเลยคันนี้
สุดจริง
ผ่อนเบาๆด้วย
ผ่อนเบาด้วยแล้วก็ถ้าใครชอบรถเกียร์กระปุกเนี่ยเกียร์ธรรมดาตอบโจทย์เป็นรถประหยัดน้ำมันเครื่อง
เออ
1,000 ซีซี ปี 2019 Suzuki Celerio คันนี้เครื่อง 1,000 ซีซีเหมาะสำหรับขับในเมืองขับออกต่างจังหวัดยิ่งประหยัดน้ำมันเลยอ่ะ
อืม ใช่
1 ลิตรวิ่งได้เกือบ35 โลเลยไม่ได้โม้นะวิ่งจริงๆจริงๆเกือบ35 โล35 กว่าด้วยไปวิ่งมาแล้ว แล้วน้ำมัน สูสีอ่ะรถติดก็ไม่ต้องกลัว
เออ
ว่าไหม คันนี้ให้ราคา โหไม่ถึง300,000
เท่าไหร่นะ
ไม่ถึง300,000 279อ่ะพี่เหมียวรถมาเลย
อ๋อ
รถหนักๆเลย
เท่าไหร่นะเมื่อกี้น้องเต้ให้เท่าไหร่
279
279พี่เหมียวให้20,000น้องเต้
อ่ะลดไป20,000เหลือ 259,000 บาทพี่รถคันนี้ผ่อนประมาณ
เออ
5,000 ปีแรกให้ผ่อน 3,000 ด้วย
5,000 ปีแรก 3,000โอ้ผ่อนถูกกับมอเตอร์ไซค์อีก
ปีแรกทั้งปีผ่อน 3,000 และปีต่อไปค่อยไปผ่อน
อืม
5,000 แต่ว่าเฮียสุวิทย์ช่วยค่างวดถึงสิงหาคมลูกค้าก็ให้ผ่อนอีกทีสิงหาไม่ต้องห่วงเรื่องเงินดาวน์ไม่ต้องห่วงเรื่องค่างวดเลย
โอ้โห ใช่น้องเต้อ่ะน้องเต้มาดูนิสสันมาร์ช
ลูกค้ามา ลูกค้า มาดูนิสสันมาร์ชนะคะตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดา
ใช่
เกียร์ธรรมดาสีขาวคันนี้ราคา 339,000 บาทไม่ขายขาย 319,000 ปี 2018 ผ่อนประมาณ 7,000 ปีแรกให้ผ่อน 5,000 ด้วยนิสสันมาร์ชปีแรกผ่อน 5,000 แต่ว่าเป็นเกียร์ธรรมดานะแต่ถ้าใครอยากได้เกียร์ออโต้มีสีฟ้าสีฟ้าโดเรมอนปี
อืม
19 เหมือนกันให้แม็กใหม่ยางใหม่ชุดหนึ่ง
มี ใช่ค่ะ
อันนี้แม็กเดิมล้อเดิม
แม็กเดิมล้อเดิม
เดี๋ยวเปลี่ยนให้ เดี๋ยวเปลี่ยนให้
มา มิลาน
มาดูมิตซูบิชิมิราจอันนี้มีหลายคันนะอยู่ข้างหลังอีก
อันนี้ก็น่ารักแป๊บนึง
ใช่อันนี้ก็เป็นอีโคคาร์เหมือนกันปี 2014 279,000 บาท ออกรถใช้เงินดาวน์9 บาท ประกันเครื่องและเกียร์
เออ
1 ปี เฮ้ย ลืมบอกตอนนี้มีช่องทางติดตามใหม่นะ เป็น TikTok ตอนนี้กำลังบูมเลยอะกำลังแบบว่ามาแรงกำลังแบบว่าแบบโหลงแป๊บเดียวคนดู
กำลังบูมกำลังบูม
70,000อะ
สุดจริง
ตามยังติดตามยัง
ตามแล้วตามแล้วไปตามแล้ว
นี่เห็นไหมชื่อว่า sweet_fc ไปติดตามได้ TikTok เดี๋ยวมีเฮียเต้นด้วยนะ
มีเฮียเต้น
เอ้ยเขาจะมีแจกของรางวัลนี่ แจกพวกอ c เซสซอรี่แจกพวกเสื้อ แจกพวกแบบ กระเป๋าอะไรอย่างเงี้ยไป follow กันได้นะ กระเป๋าเดินทางลำโพงบลูทูธเครื่องดูดฝุ่นอะไปติดตาม TikTok ไว้ เพราะว่ามันมีไลฟ์สด มันจะมีไลฟ์สดใน TikTok
ใช่ เดี๋ยวมีเลยสถิติ
อ่ะ
TikTok ครั้งแรกเดี๋ยวมาแจกของ
ใช่ อันนี้แอคชาร์ดแอคชาร์ดคันนี้กี่บาท
แอคชาร์ด
359,000 บาท ไม่ขายขาย 339,000เอาโอเคไหม
ลดอีกไหม ไม่ลดแล้วไม่ลดแล้ว
ลดแล้ว ลดแล้ว
ลดเยอะละ
ให้ 359,000 บาท เออ มาดู อันนี้อะไร
อันนี้อาร์ติสค่ะน้องเต้
อันติด 1.8 ตัว E เกียร์ออโต้
ใช่
679,000 บาท ไม่ขายขาย 659,000 ผ่อนประมาณ 8,000 ปีแรกให้ผ่อน 6,000 ด้วย อันติดผ่อน 6,000 อ่ะ ได้ไหม
เดี๋ยวเต้บอกราคาผิดนะ400,000นะเต้ 470,000 ใช่น้องเต้ไม่ใช่600,000นะ
ไม่ได้เหรอ ฮะ400,000 เหรอ ตกใจ ที่บอกราคา600,000ไปนึกว่า600,000นะ400,000เหรอ
ใช่400,000กว่าน้องเต้
บอกราคาผิด
489เลยน้องเต้คันนี้เดี๋ยวพี่ลดให้อีกอ่ะน้องเต้
อ่ะลดมาเลย
ลดให้20,000ละกันน้องเต้
ลดให้20,000เหลือ 469,000 บาทไม่ลดให้อีก10,000ด้วย
ลดเหลือ459
เหลือ 459 เออตอนนั้นก็ตกใจจริงๆอันติดอ่ะ ตอนแรกนึกว่า600,000ไง
รถสวยรถสวยใช่
ใช่
รถสวยมาก
ตัวจีด้วย
ตัวจีด้วย
ตัวท็อป G ท็อป
459 นะ มาเอาไป
รีบมานะคะลูกค้า
มา วีออสสีทอง 449,000 บาท ไม่ขายขาย 429,000 บาท วีออสปี 2015 นะพี่ ผ่อนประมาณ 9,000 ปีแรกให้ผ่อน 7,000 ด้วย มา นี่ก็วีออสตอนนี้เป็นตัว J เกียร์ออโต้ปี
อันนี้ก็วีออส
2012 เอาไปเลย 299,000 บาท ผ่อน 6,000 ตลอดสัญญา ใครหาผ่อน 6,000 ตลอดสัญญา
ใช่มาคันนี้เลยปี 12ทำ0%ได้ด้วยนะคะลูกค้าคันนี้ปี 12
มา นี่ไง เมื่อกี้มีมาสสีขาวเกียร์ออโต้เอ้ยเกียร์ธรรมดา อันนี้เกียร์ออโต้
อันนี้มาเจอเกียร์ออโต้
219,000 บาทพี่ ผ่อน 5,000 ผ่อน 5,000 ปีได้0%ป่ะ
ได้เดี๋ยวแป๊บนึงได้เอ้ยอันนี้ปี11แล้วไม่ได้
อ๋อ ผ่อน 5,000 ก็สบายแล้ว
5,000ตลอดสัญญาก็โอเคแล้ว
อันนี้ 5,000ตลอดสัญญาโอเคปี11 รถมือเดียวนะคะคันนี้
เนี่ย FD น้องเต้จำได้ Facebook ที่ใช้ชื่อว่าพี่เสือใหญ่จะมาดูตอน5 โมงเย็นเดี๋ยวรอเจอกันเลยนะพี่นะ มาเลยมาเลย เนี่ย อันนี้ All New อันนี้
ไปดูรถสีกันบ้างไหมน้องเต้
Rocco เดี๋ยวพาไปดูข้างหลัง ตอนนี้เนี่ย ใครหารถ7ที่นั่ง เป็น Toyota Fortuner หน้าแชมป์ V ตัว VN Turbo
รถครอบครัวพาเที่ยวสงกรานต์น้องเต้
รถครอบครัวใช่แล้ว ราคาเท่าไหร่ครับ
เดี๋ยวก็ถึงสงกรานต์แล้วตอนนี้ พาครอบครัวเที่ยวได้ มาดูข้างในเลย กว้างขวาง
คันนี้ 779,000 บาทไม่ขายขาย 759,000 บาทผ่อนประมาณ 14,000 14,000 แต่ว่าไม่ต้องห่วงนะพี่เอาเงินมา9 บาทใช่ไหม 14,000เฮียซีจ่ายให้ถึงสิงหา 14,000อ่ะพี่คิดไปดูดิมีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาตีไป5 เดือนอ่ะสิงหาลูกค้าหา 14,000 มาจ่ายค่างวด ไม่ว่าค่างวดจะแบบหลักพัน 3,000 4,000 5,000 หรือว่าจะหลักหมื่นหมื่นสองหมื่นสามหมื่นเฮียซื้อจ่ายให้หมดเลยพี่ถึงสิงหา มารถกระบะตอนเดียวหนุ่มเคอรี่สาวไปรษณีย์ที่ทุกคนรอคอยรถทำมาหากินรถจับเงินล้านรถทำเงิน
อืม ลดเงินล้าน ลดเงินล้าน
รถทำเงินใครที่ออกรถ กับ99รถบัสไปตอนเดียวเนี่ยทำเงินล้านมาหลายคนแล้วเพราะว่า
ใช่
ขั้นต่ำมาเดือนนึงอ่ะรับ ไม่ขาดไม่เกินเลย 50,000 ถึงแสนด้วย
อืม ถูกค่ะน้องเต้
เอาไปวิ่งร่วมเคอรี่วิ่งร่วมเซเว่นวิ่งร่วมเอ็กซ์เพรสโลจิสติกอะไรอย่างเงี้ยเลย
อืม เยอะมากบริษัท
ใช่แล้วมันมีทุกรุ่นทุกยี่ห้อเนี่ยดูอันนี้ All New อีซู All New คันนี้เดี๋ยวดูราคาให้แป๊บหนึ่งเฮ้ย
เท่าไหร่
ตอนแรก400,000 กว่า
เออ
แต่ไม่ขาย
ไม่ขาย
399,000
โอ้โหแถมได้ตู้
ใช่
อันนี้ตู้แถมหรือซื้อน้องเต้ฟรีหมดเลย
ฟรีใส่แถมเลยอันนี้ตู้ใหม่นะบอกก่อน 35,000 บาทลงเล่มลงอะไรให้เรียบร้อยแล้วด้วยแล้วโปรโมชั่นตอนนี้ให้ขับฟรี90 วัน
โอ้โห ลูกค้าค่ะรีบมาเลยค่ะตอนนี้รีบมาเลยโปรขับฟรี 90 วันถูก
ให้ขับฟรี 90วันใช่ให้ตู้ทึบด้วยสูงเมตร80 2 เมตร2 เมตร 10เลือกได้แต่ว่าแนะนำให้เลือก2
อืม
เมตร 10ขนาดแบบว่าพอดี
ใช่
ทุกที่คือแบบเป็นขนาดมาตรฐานอ่ะอันเนี้ย399,000 บาทผ่อนประมาณ 7-8 พันไม่ปีแรกเดี๋ยวผ่อน 6,000 ด้วยมาเอาไปเนี่ยอันเนี้ยก็มีเจ้าของแล้ว
คันนี้จะปล่อยละ
จะปล่อยแล้วเป็นบูพาวเวอร์สีน้ำเงินจะปล่อยแล้วเราไม่ยุ่งเนาะ
ผลอนุมัติผ่านละถูก มีสี
มาดู
เดียว
รีโวเราก็มี ปีนี้เป็นรีโวปี 2018 479,000 บาทไม่ขายขาย 47 459 ผ่อน 9,000 ปีแรกผ่อน 7,000 แล้วก็คันนี้ All New All New เยอะมาก All New เยอะเวอร์
รถเยอะมาก
มีเจ้าของไม่เป็นไร มาดู
อันนี้เลยน้องเต้ปี 15วีโก้อยากผ่อนเบาๆเลย
วีโก้แชมป์ ผ่อนเบาๆพี่
7,000 กว่าบาทนะคะคันนี้ลูกค้า
ใช่ 7,000 375,000 บาทไม่ขายขาย
อ่า
359,000 บาท
อืม
ผ่อน 7,000 กว่าบาทออกรถใช้เงินดาวน์9 บาทจบ
ได้ตู้ใหม่แถมได้โปรโมชั่นค่ะฟรี90
รีโว
วันนะคะลูกค้า
นี่ ใครหารีโวไฟฟ้าเป็นเครื่อง 2.8 กระจกปรับไฟฟ้าเบาะไฟฟ้าทุกอย่างไฟฟ้าหมดเลยตู้ทึบแถมให้ฟรีทุกอย่างฟรีหรือว่าจะใครจะหาเป็นตู้คาโก้เอาไว้ขนส่งเครื่องถ่ายเอกสารเครื่องสำนักงานอะไรพวกเนี้ยหรือว่ารถมอเตอร์ไซค์ก็ได้นะ
ใช่ปี16 ใช่ไฟฟ้าหมดเลย ก็มีเราก็มีหมด อืม ถูกค่ะน้องเต้
ส่งจดหมายอะไรอย่างเงี้ยสบายตู้นี้เกือบแสนนะ
อืม
ตู้นี้เกือบแสนแถมให้ฟรี
แพงด้วยตู้อ่ะ
ลงเล่มให้แล้วเรียบร้อยด้วยลูกค้าไม่ต้องไปขนส่งไม่ต้องไปวุ่นวาย
ใช่ไม่ต้องไปวุ่นวายไปทำเองอ่ะ
เอาเงิน ไม่ต้องไปรอแถว
ใช่อันนี้คือเราทำให้หมดเรียบร้อยคือ
ใช่ ไปขนส่งก็
ออกไปปุ๊บไปวิ่งงานได้เลยสบาย
รู้กันอยู่ไหมคะไอ้ระบบรัฐ
ใช่ เออ
ไม่ว่ากัน
ระบบ ราชการไทย
ระบบราชการไทย
ระบบเราชนะ
มาดู cab shape
เออ
มีทั้ง cab shape มีทั้ง4ประตูคันนี้ถูกมาก 419,000 บาทก็ไม่ขายอยู่ดีอะขาย 399,000 บาทคันนี้ผ่อน
โอ้ ลดลงมาอีกแล้วน้องเต้
8,000 ปี 19 ให้ผ่อน 6,000 ด้วย เนี่ยไงคอกรั้วพ่อค้าแม่ค้าไปวิ่งขนส่งทุเรียนมังคุด
คอกรั้ว
อะไรอะ ประมง อะไรอะ อะไรอยู่นะค้าขายของเก่านี้ก็ได้นะ
รถพุ่มพวง
ได้ ขายของรับซื้อของ
หรือ
รับซื้อ
เก่า
ใช่หรือจะให้เราทำเป็นแบบรถพุ่มพวงที่ขายพวกผักเยอะๆอ่ะใช่พวกกับข้าวรถกับข้าวกับข้าวกับข้าวอ่ะ
ของเก่าอะไรอย่างเงี้ยได้เงินโคตรดีอะ กับข้าวใช่ไหม จัดให้เลือกได้เลือกได้เขาเรียกว่าอะไรนะทุกอาชีพออกแบบได้ไง
เออ ถูก
ไปดูรถแต่งสีไหม รถแต่งสีข้างใน เนี่ยรีโว่ 2.4 อันนี้ของใหม่นะแต่ว่าฝุ่นมันจับนิดนึง
เดี๋ยวเวลารถผ่านเดี๋ยวเราเก็บรายละเอียดให้อยู่แล้ว
เดี๋ยวเราไปล้างให้ว่างั้นเถอะ มาดูนี่ไงตอนแรกมันยังไม่ได้แรปไง
อันนี้กำลังรับสติกเกอร์
ลูกค้าสั่งมาว่าขอ wrap สติกเกอร์ประตูได้ไหมจัดให้เลยเมื่อเช้า กำลัง wrap สติกเกอร์ให้ มาดู สีฟ้าครามสีฟ้ามุก
นี่เรากำลังใส่ล้อให้นะครับ
สวยมาก
สีฟ้า
นี่ไง ตอนแรกนะคะ ตอนแรกนะ ตอนแรกยังเป็นล้อกระทะผ่าอยู่เลยจัดเวลให้สวยๆงามๆเลย
ใช่เหรอ
เดี๋ยวไปดูอีกด้านหนึ่ง
ถ้าพ่นมันจะไม่จับมันจะเป็นแบบ
จัดให้เลย
อ๋อไม่เป็นไร
นี่ไง ใครที่ดูไลฟ์สดตั้งแต่ตอนเช้านะมันยังโล่งๆโหวงๆเวงๆคือไม่มีล้อเดี๋ยวมันวิ่งไม่ได้
โอ้โห
สีนี้
เมื่อเช้า
เข้านะ
ล้อสีนี้โคตรเข้าเลยอ่ะ
ยังไม่ได้ใส่ล้อตอนนี้ใส่แล้วน้องเต้หล่อมาก
ใช่ตอนแรกอะลูกค้าบอกว่าขอเป็นแม็กเวลได้ไหม
ได้สิ
ได้ไม่ได้ไม่รู้ว่าใส่เวลไปแล้วเฮียซีวิก็จัดให้ไปเนาะเนี่ยตอนแรกมันเป็นแบบเนี้ย
ใส่ไปให้แล้วใส่ให้แล้ว
ตอนแรกเป็นกระทะผ่าแบบเนี้ย มันเป็นแบบเนี้ย
เป็นอย่างนี้แล้วก็มาเป็นอย่างนี้
ไลฟ์สดเมื่อเช้าบอกว่าเฮียครับใส่เวลได้ไหม ได้ไม่ได้ลูกค้าดูเอา
นี่ไงเรียบร้อยแล้ว
สักพักได้แล้วจัด
ว่าได้หรือไม่ได้สวยนะ
สวยมากคันนี้หล่อเลย
ใช่ตัวนี้เครื่องเดิมนะพี่แปลงหน้าเป็นหน้าล็อกโคให้เครื่องเดิมน็อตเดิมฝาเดิมคานเดิมทุกอย่างเดิมหมดดีเบ็ดเดิมหมดรับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมรถสวยเกรดเอพรีเมียมแน่นอนใครได้ไปไม่ผิดหวังเลยออกรถกับ99รถบ้านสวิตและโปรโมชั่นดีด้วยดีที่สุดในประเทศเลยเพราะว่าขอการันตีเลยขอท้าเลยดีที่สุดจริงๆเพราะเราไปเยี่ยมมาแล้วเนาะใช่ไหมการันตียอดขายอันนี้สีม่วง ไปดู All New สีเขียวมิ้นมา
ไป ดู All New ดีกว่าอันนี้รถ
All New เหลือคันเดียว
ไอ้นี่เลยนะเนี่ยรถที่ทำให้แบบว่า
สร้างชื่อ
ส
สร้างชื่อ
ร้างชื่อเสียง
สร้างชื่อเสียง
<laughs>
สร้างชื่อเสียง
ไม่ชัดพูดไม่ชัด
สร้างชื่อเสียง
มาดูอีซูซุ All New คันนี้ปี
นี่เลย
2012 479,000 บาทไม่ขาย
ถูก โอ้โหไม่ขายอีกพี่ลดให้อีก 20,000 น้องเต้
จัดไปน้องเต้ลดให้ เต้ลดให้อีก10,000แล้วกันนะ
เหลือ449 โอ้ยรีบมาเอาเหอะผ่อน
เหลือ 449
8,000 กว่าบาทเนี่ยคันนี้เนี่ยลูกค้าขารีบมาเลย
ได้อะไรดู ฝาคาร์บอน ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ daylight แม็ก TE 37ชุดหนึ่ง สี silver wrap ประตู
อันนี้รถแจ้งเกิดในวงการเลยนะเนี่ย
wrap cab ให้ ใช่ อันนี้เบาะเดิม
ใช่
เบาะเดิมในไลฟ์สดนี้เจอกับน้องเต้เจอกับพี่เหมียวให้เบาะ Recaro คู่หนึ่ง
มาซื้อกับเซลล์มะเหมี่ยวได้บอกริคาโลนะคะ ลูกค้า
Mazda BT 50
มาด้าไปดูมาด้า
449,000 บาทไม่ขายขาย 429,000 บาท Ford Ranger มีหลายคัน ไม่ได้มีแค่คันนี้
คันนี้จะปล่อยแล้วน้องเต้สัญญาผ่าน
ไม่ได้มีแค่คันนี้มีหลายคัน มีสีแดงด้วยนะ
ขายดีมากฟอร์ดตอนนี้
มีแบบนี้สีแดงเลยใช่ไหม มีแบบนี้สีแดงเลย เป็น cab ออโต้ด้วย คันนี้รถรอปล่อยไม่เป็นไร นะ
คันนี้ก็สวยน้องเต้ตัว
ออนิว
Z ด้วยตัวท็อปเลย
ตัวแซดตัวท็อปตัวท็อป
ตัวท็อปตัว Z ตัว Z
ตัวท็อป
<laughs>
519,000 บาทต้องได้ลดให้เลยเหลือ 499,000 บาท ได้แม็กชุดหนึ่ง เครื่อง 2.5 นี่วีโก้แชมป์
อันนี้สวยมาก
ดูแม็กดูแม็ก ดูแม็กนอน ดูแม็กนอน สวย
อันนี้แม็กสวยเลยอ่ะแม็กเป็นก้าน
คันนี้เป็นวีโก้แชมป์เป็นโนวีอินเทอร์โบ 2.5 ตัว E 429,000 บาทไม่ขายขาย 409,000 อันนี้อะขายยัง อันนี้ขายยัง
ฮะ อะไรนะ
ขายยัง
ยัง
อันนี้ยังไม่ขายอ่ะว่าง รถรอปล่อย
ไม่มีของใครเนี่ย
ฮะ
เขาไปมาไว้หรือเปล่ายังไม่เห็นใครจัดนะสีแดงอ่ะ
พูดอะไรเขาได้ยินหมดแล้วน่ะ
<laughs> น้องเต้ถ้าอยากได้ก็
มา เท่าไหร่นะ
รถเรามีเยอะไม่ต้องกลัวรถเรามีเยอะ
เท่าไหร่เท่าไหร่
อันนี้เหรอแป๊บนึงนะ อันนี้ราคาอยู่ที่499ค่ะน้องเต้
499ก็ลดไปเลย 20,000
20,000เหลือ479ค่ะพี่เหมียวลดให้ 10,000แล้วกัน
ดาว 9 บาท ใช
เห่ลือ469คันนี้
อันนี้ก็ขายนะ
ขาย BMX 3เนี่ยโอ้ใครอยากได้รถนอกรถหรูหรา
X3 ขาย
X3 ใช่ไหมค่างวดประมาณ
ใช่ X3 20,000 กว่าบาทค่ะลูกค้าค่ะ มันล้านกว่าไง
ครั้งว่าประมาณ 20,000 คิดง่ายๆว่าเฮียซีวีเข้าใจให้เดือนมีนาเมษาพฤษภามิถุนา
ได้ผ่อนอีกทีก็คือสิง
กรกฎาเฮียซื้อจ่ายครั้งแรกเกือบแสนเลยนะถูก กู้ร่วมได้นะ
เอารถออกไปใช้เลย
เงินเดือนไม่พอกู้ร่วมได้กู้ร่วม3 คนยังได้เลย
ใช่
เนาะใช่ไหมได้ไหม
เดี๋ยว พ่อ
กู้ร่วม 3 คน
แม่ลูก
ลูก
ได้ไหม
พ่อแม่ลูกไง3คนน่ะ
ได้ กู้ร่วม3คนได้
ถ้าเกิดรายได้ไม่พออ่ะพ่อแม่ลูกอ่ะ
มาดูรถเก๋ง
แบบว่าครอบครัวนึงก็ซื้อรถดีๆไปเลยอะเนาะ
เอาแบบดีๆไปเลย
รวมรายได้กันช่วยกันผ่อน
อันนี้ Vios 1.5 379,000 Vios TRD แท้
คุยว่าเหลือใคร
อันนี้ตัว TRD สเกิร์ตรอบคันสติกเกอร์ TRD แม็กยังเป็น
อืม
TRD เลย 449,000 บาทไม่ขาย ขาย 429,000 บาท ออกรถใช้เงินดาวน์9 บาท ปี
อืม
2015 อันนี้แจ๊สีขาว แจ๊ตัว V 1.5 499,000 บาทไม่ขายให้พี่เหมียวลด
ไม่ขายพี่ลดให้20,000แล้วกันน้องเต้
อ่ะพี่เหมียวลดให้20,000เหลือ 479,000 บาท ออกรถใช้เงินดาวน์9 บาท
เออ โอเค
ประกันเครื่องและเกียร์1 ปีบัตรช่วยเหลืออีก1 ปี
มาดูคันนี้ 300,000อ่ะเซลฟุกมา
อ่ะเซลฟุก อยู่สาขาไหนอ่ะ
สาขาศรีนครินทร์ครับ
ชอบแกล้งชอบแกล้งหยอกหยอกนะนี่เซลฟุกสาขาศรีนครินทร์
อ่ะรีวิวรถคันนี้ให้ฟังหน่อย
พี่ฟุกเดี๋ยวคอยลดให้หน่อยนะ ได้เปล่า ลดราคาให้หน่อยได้ไหม
รถเลยรถ
เออ
เออ
คันนี้เป็น Toyota Altis 1.6 ตัว E ใครอยากได้ พี่ฟุกลดมา
ลดให้20,000ครับ
ลดให้20,000จาก 249,000 บาท
300,000
สามพี่เหมียวพูดมาเลย พี่เหมียวติดไมค์อยู่พี่เหมียวพูดมาเลยเออ
เอ้ย 300,000 300,000 300,000
เอาพูดมาเลยว่าเต้พูดราคาผิดนะ
เออ
349,000 บาทได้ลดให้20,000
20,000เหลือ
ไม่ใช่น้องเต้ลด
329,000 บาท
พี่ฟุกลดให้20,000ใช่ไหมได้ลดให้อีก20,000
เออ เหลือ329นะคะ
ใช่
ลูกค้าค่ะอันนี้ผ่อนเบาๆ
มาเลย
6,000 กว่าบาทถ้าอยากได้รถดีๆมาที่นี่เลย
มา หรือว่าจะเป็น7ที่นั่งโมบิลิโอฮอนด้าคันนี้แม็กอลลอยจากโรงงานสวยมาก
อืม
สเกิร์ตรอบคัน เป็น SUV ด้วยเครื่อง 1.5 459,000 บาท ลดราคาให้เหลือ 439,000 บาท จะบอกว่า ช้าไม่ได้นะพี่สงกรานต์เนี้ยใคร
ช้าไม่ได้ต้องรีบมาใช่
หารถกลับบ้านเนาะ
เออหยุดยาวด้วย
ใครหารถกลับบ้านหยุดยาวมาเอาไปแล้วก็ออกรถไปตั้งแต่วันเนี้ย
ใช่พาครอบครัวไปเที่ยว
ไม่ต้องผ่อนถึงสิงหา
ถูกเอารถไปใช้ก่อน
สวิฟ
อาสวิฟคันนี้น้องเต้ปี 16
มินิญี่ปุ่นปี 2016 339,000 บาทก็ลดให้เลยเหลือ 39,000 บาท ผ่อน 6,000 ผ่อน 6,000 มาเอา
ผ่อน 6,000 ตลอด
มีสีฟ้าด้วย มีสีฟ้าด้วย
อันนี้เท่าไหร่น้องเต้
เกียร์ออโต้ด้วยอะ คันนี้
คันนี้
ไม่รู้ เป็นเครื่อง1,200ปี 2017 ราคาเดี๋ยวหลังไมค์
ราคาเดี๋ยว
มา
บอกราคาค่ะสวิฟฟ้านะคะ
นี่เลย เนี่ยถ้าใครแบบว่าสนใจแบบว่ารีบร้อนนะ แบบว่าทักแชทไม่ทันใจโทรหาเต้ได้นะ อันนี้รอปล่อยจ้ะ รถรอปล่อยเยอะมากอะโปรโมชั่นของเราออกรถดาวน์9 บาท คันนี้ยังว่างหลุดจองเนาะ ถ้าใครสนใจรีบโทรมาเลยนะคะ แล้วก็ตอนนี้น้องก็อยู่สาขาศรีนครินทร์กับพี่มะเหมี่ยวเนาะแล้วก็ยังมีสาขาเทพารักษ์บางปลาสมุทรปราการอะ
เออ ใช่ค่ะ
อยู่ติดตลาดนัดเรือบินอยู่ฝั่งเดียวกันเลยจ้ะพี่
อืม
ถ้าใครอยู่แถวบางบ่อบางพลีบางฉลงอะไรเงี้ยไปแถวนั้นได้แล้วก็มี
ไป เส้นนั้นได้เลย
ใช่ แล้วก็เหลือสาขาพัฒนาการใครอยู่แถวอ่อนนุชใครอยู่แถวประเวศกิ่งแก้วสุวรรณภูมิอะไรอ่ะไปได้นะพี่
อืม
อยู่เส้นใกล้ๆสวนหลวงร 9ไปได้ไปได้
ใช่ค่ะ เออ
หรือว่าจะมาหาเต้ก็มาได้เนาะ แล้ววันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดู MG ZS ไป
ไปดู MG